ค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของหน้าที่ของพืชดอกค่ะ คราวที่แล้วนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าที่ของราก หน้าที่ของลำต้น รากนั้นทำหน้าที่ในการดูดสารอาหารดูดน้ำซึ่งอยู่ในดินใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งไปยังลำต้น ลำต้นก็จะมีท่อเล็กๆอยู่ภายในลำต้นสำหรับลำเลียงน้ำและสารอาหารขึ้นไปยังใบ ใบทำหน้าที่รับน้ำและแร่ธาตุจากลำต้น หลังจากนั้นก็ สร้างอาหารใช่ไหมคะ ซึ่งหน้าที่ของใบเราเคยเรียนมาก็คือมันทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร วันนี้เรามาจะเรียนว่า อาหารที่พืชสร้างขึ้นมานั้นคืออะไร ซึ่งอาหารที่พืชสร้างขึ้นมาถ้านักเรียนจำของคราวที่แล้วได้ก็คือน้ำตาลถูกไหมคะ พอสร้างเป็นน้ำตาลเสร็จก็เก็บในฐานะในรูปของแป้ง เก็บสะสมในลำต้นในรูปของแป้ง ซึ่งแป้งที่พืชสร้างได้ใบพืชสร้างได้เนี่ยสามารถทดสอบโดยใช้สารละลายไอโอดีน ขั้นตอนการทดสอบแป้งในใบพืชคราวที่แล้วก็คือนำใบพืชมาแล้วก็ต้มใช่ไหมคะ ต้มในน้ำเดือด การที่ต้มในน้ำเดือดเฉยๆเนี่ยเป็นการต้มเพื่อ ให้ ความมันที่เคลือบอยู่ที่ใบอะค่ะลูกสารที่มันมันที่เคลือบอยู่ที่ใบเนี่ยให้มันหลุดออกจากใบ หลังจากนั้น ครั้งที่2หยิบคีบขึ้นมาแล้วต้มในเอทานอลใช่ไหมคะ เอทานอลน่ะเป็นแอลกอฮอล์น้ำเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่ง ต้มในเอทานอลเพื่อสกัดคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์คือสารสีเขียวซึ่งอยู่ในใบพืช ทำหน้าที่ในการดูดกลืนแสงถูกไหมคะ คลอโรฟิลล์คือสารสีเขียว แต่ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นสารสีเขียว ถ้าสารสีเขียวนี้ยังอยู่พอเราทดสอบแป้งเราจะมองสียาก เราก็เลยต้องต้มในเอทานอลเพื่อสกัดเอาคลอโรฟิลล์เนี่ยออกค่ะ พอต้มในเอทานอลเสร็จเห็นไหมคะ ใบจะค่อยๆซีดลง หมายความว่าคลอโรฟิลล์เนี่ยโดนสกัดไปแล้ว หลังจากนั้นเราเอาใบมาวางบนจานถูกไหมคะ แล้วหยดสารละลายไอโอดีนลงไป สารละลายไอโอดีนนั้นเป็นสารสีน้ำตาล ถ้ามัน ลงไปทำปฏิกิริยากับแป้งซึ่งอยู่ในใบพืช แป้งจะสามารถเปลี่ยนสารละลายไอโอดีนให้เป็นสีน้ำเงิน เพราะฉะนั้นถ้าเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปบนใบแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าที่ใบพืชนั้นมีแป้งเป็นส่วนประกอบ แป้งเป็นส่วนผสม แต่ถ้าเราหยดลงไปในแป้งทาหน้า แป้งชนิดอื่นหรือหยดลงไปบนผลไม้ที่ไม่มีแป้งเป็นส่วนประกอบเนี่ยค่ะก็จะไม่เปลี่ยนสารละลายไอโอดีนเป็นสีน้ำเงินปกติเป็นสีน้ำตาลนะคะหยดลงไปแล้วถ้ามีแป้งสารละลายไอโอดีนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือวิธีการทดสอบแป้งในใบพืชเนี่ยใช้สารละลายไอโอดีนในการทดสอบค่ะ ส่วนเอทานอลนั้น ทำหน้าที่ในการสกัดคลอโรฟิลล์นะคะที่ต้องต้มในเอทานอลเพื่อเอาคลอโรฟิลล์ออกเพราะถ้าใบพืชยังเขียวปีอยู่พอเราหยดสีน้ำตาลลงไปมันเป็นสีน้ำเงินมันก็กลืนกันค่ะมองยาก ก็จบของคราวที่แล้วถูกไหมคะที่นักเรียนทำการทดลองไปครูสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้ง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั้นสิ่งที่พืชต้องใช้ 1. น้ำ ใช้น้ำดูดซับน้ำดูดซับสารอาหารขึ้นไปหลังจากนั้นใบพืชจะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงใบพืชต้องเป็นบริเวณที่มีสีเขียวหรือเป็นบริเวณที่มีคลอโรฟิลล์นั่นเองนอกจากนี้กว่าจะสังเคราะห์แสงได้นะคะต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์ด้วยคลอโรฟิลล์จะต้องดูดซับแสงจากดวงอาทิตย์ก่อนและต้องมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่ไม่ดีถูกไหมคะเป็นแก๊สเสียแต่พืชเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็คือใช้น้ำใช้คลอโรฟิลล์ใช้แสงจากดวงอาทิตย์และใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อมันสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จ มัน กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จก็จะได้น้ำตาลน้ำตาลคืออาหารที่ใบพืชสร้างขึ้นได้แล้วก็คายแก๊สออกซิเจนซึ่งเป็นแก๊สดีใช่ไหมคะน้ำตาลนี้พอพืชใช้ถ้าเหลือพืชจะเก็บสะสมไว้ในรูปของแป้งซึ่งทดสอบได้โดยใช้สารละลายไอโอดีนนั่นเอง ต่อไปออกซิเจนเป็นแก๊สดีที่มนุษย์ต้องใช้ในการหายใจสิ่งมีชีวิตต้องใช้ในการหายใจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าต้นไม้เนี่ยเป็นปอดของโลกเพราะมันสามารถเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นแก๊สดียิ่งมีต้นไม้มากมันก็ต้องใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากเป็นการลดคาร์บอนไดออกไซด์แถมยังเป็นการเพิ่มแก๊สออกซิเจนนี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้คนทั่วโลกรณรงค์ให้เราปลูกต้นไม้เยอะๆก็เพราะว่ามันสามารถขจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และสามารถผลิตแก๊สออกซิเจนได้นั่นเองนักเรียนฟังแล้ววันนี้อย่าลืมไปปลูกต้นไม้กันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาเรื่องของดอกบ้างโครงสร้างของพืชรากเรียนแล้วลำต้นเรียนแล้วใบเรียนแล้ววันนี้เรามาเรียนโครงสร้างของดอกแล้วก็เรียนว่าแต่ละส่วนประกอบของดอกนั้นทำหน้าที่อะไรบ้างซึ่ง ครูสามารถบอกได้เลยหากนักเรียน นำดอกไม้มา1ดอกผ่าให้เห็นชิ้นข้างใน นักเรียนจะเจอส่วนประกอบของดอกไม้4ส่วนใหญ่ๆ 1กลีบเลี้ยง ก็คือกลีบนี้ มันจะทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกตอนที่ดอกยังตูม ถูกไหมคะ นักเรียนเห็นดอกไม้ตูมๆไหม มันจะมีสีเขียวๆหุ้ม อันนั้นเราเรียกว่ากลีบเลี้ยง ห่อหุ้มไว้เพื่อไม่ให้ดอกได้รับอันตรายนั่นเอง หลังจากนั้นส่วนที่สวยงามที่สุดที่เป็นดอกไม้ก็คือส่วนที่เป็นกลีบดอก สีเหลือง สีชมพู สีแดง สีส้มแบบนี้นะคะ เราเรียกว่ากลีบดอก กลีบดอกนี้มีสีสันสวยงาม เพื่อที่จะช่วย ล่อแมลงให้มาผสมเกสรให้ แมลงถ้ามันเห็นกลีบดอกสวย มันก็อยากจะลงมาผสมเกสรถูกไหมคะ ถ้าดอกไม้ชนิดไหนกลีบดอกไม่สวยจะมีกลิ่นหอมลูก จะมีกลิ่นหอม คือถ้าใช้กลีบดอกล่อแมลงไม่ได้ มันก็จะใช้กลิ่นหอมๆของมันเนี่ยค่ะในการล่อแมลง หลังจากนั้นโครงสร้างส่วนที่3ของ ดอกก็คือเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้นั้นจะเป็นเกสรเล็กๆๆๆๆซึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ มีเยอะแยะไปหมดเนี่ยค่ะ มีหลายอันเห็นไหมนี่เหลืองๆเนี่ยค่ะ คือเกสรเพศผู้หมดเลย เกสรเพศผู้นั้นจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือส่วนที่เป็นก้านชูอับเรนู กับส่วนที่เป็นอับเรนู ส่วนที่เป็นอับเรนูภายในจะมีละอองเรนูสำหรับเป็น เกสรเพศผู้คือเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง อับเรนูเนี่ยจะคอย สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และที่ยากที่สุดตรงกลางของดอกในทุกๆดอกจะมีเกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียก็คือเรียกยาวทั้งหมดนี้แหละค่ะ ทั้งชิ้นใหญ่ๆนี้เลย แต่เกสรเพศเมียมีส่วนประกอบย่อยๆอีก ซึ่งได้แก่ยอดเกสรเพศเมียจะมีน้ำเหนียวๆอยู่นะคะ เป็นเมือกๆเหนียวๆ ซึ่งพอละอองเรนูที่อยู่ในอับเรนูเนี่ยมันปลิว มันก็จะสามารถมาตกบนยอดเกสรเพศเมีย มีน้ำเหนียวๆก็ทำหน้าที่เหมือนกาวอะค่ะลูก ทำให้ละอองเรนูเนี่ยไม่หลุดไปไหน หลังจากนั้นส่วนโครงสร้างส่วนที่2ของเกสรเพศเมียก็คือก้านชูหรือก้านเกสรเพศเมีย และข้างในลงไปตรงนี้เรียกรวมกันว่ารังไข่ ภายในรังไข่จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่เรียกว่าออวุ้น ออวุ้นนั้นนะคะ เมื่อเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียปฏิสนธิกันได้รับการผสมพันธุ์กัน ในอนาคตข้างหน้าพอมันผสมเสร็จกลีบดอกจะร่วงโรยเกสรเพศผู้จะร่วงโรยแต่ว่าส่วนที่เป็นรังไข่เนี่ยค่ะจะเจริญเติบโตไปเป็นผลไม้ไปเป็นผลทุเรียนเงาะมังคุดลังสาดลองกองเจริญเติบโตไปเป็นผลส่วนอวุ้นเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดซึ่งอยู่ในผลอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามีอวุ้น1อวุ้นก็คือผลไม้ชนิดนั้นมี1เมล็ดอย่างเช่นมะม่วงแต่ถ้ามีอวุ้นหลายๆอวุ้นผลไม้ชนิดนั้นก็มีหลายเมล็ดใน1ผลยกตัวอย่างเช่นทุเรียนมังคุด ลองกองพวกนี้นะคะมีหลายเมล็ดใน1ผล ก็คือมีหลายอวุ้นนั่นเอง สรุปง่ายๆนะคะส่วนประกอบของกลีบดอกมี4ส่วนกลีบเลี้ยงห่อหุ้มดอกตอนที่ยังเป็นดอกตูมเพื่อป้องกันอันตรายกลีบดอกทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาผสมเกสรเพศผู้ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ซึ่งก็คือละอองเรณูเพศเมียทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียซึ่งก็คืออวุ้นนั่นเองเมื่อเจริญเติบโตไข่ได้รับการปฏิสนธิแล้วนะคะเมื่อเจริญเติบโตเซลล์ไข่ เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียคือเซลล์ไข่อยู่ภายในอวุ้นนะคะ เมื่อเจริญเติบโต ได้รับการปฏิสนธิแล้วรังไข่จะเจริญเติบโตไปเป็นผลไม้อวุ้นจะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดนะคะ เกสรเพศผู้เกสรเพศเมียกลีบเลี้ยงกลีบดอก4อย่างนะคะ ส่วนประกอบของดอก ต่อไปเมื่อเรียนโครงสร้างของ ดอกจบแล้วนะคะเดี๋ยวครูเนี่ยจะส่งลิงก์เรื่องของการปฏิสนธิหรือการ ผสมพันธุ์ของพืชดอกให้นักเรียนเสริมอีก1ลิงก์แต่พอเรียนจบแล้วหน้าที่ของนักเรียนก็คือนักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 80-81 เฉพาะกิจกรรมฉันรู้อะไรตอบคำถาม6ข้อ 1 ส่วนประกอบของพืชดอกมีอะไรบ้าง 4 ส่วนที่บอกไปเมื่อกี้ 2 ดอกของพืชที่สังเกตมีส่วนประกอบเหมือนกันหรือไม่มีเหมือนกันไหมคะเหมือนกันแน่นอนค่ะก็คือมี4อย่างนั้นเป็นส่วนประกอบ ก็คือมี กลีบเลี้ยงกลีบดอกเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเป็นส่วนประกอบเหมือนกันเลยค่ะ 3. ส่วนประกอบของดอกแต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรนักเรียนก็บอก4ส่วนเลยกลีบเลี้ยงทำหน้าที่อะไรกลีบดอกเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรข้อ 4 ส่วนประกอบใดของดอกที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ กลีบเลี้ยงไม่ใช่แน่นอนถูกไหมคะเพราะมันทำหน้าที่ของหุ้มดอกกลีบดอกทำหน้าที่แค่ล่อแมลงให้มาผสมเกสรแต่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์จริงๆแล้วก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศ เมีย ข้อ 5 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับหน้าที่ของดอกก็ค้นพบว่าดอกมีหน้าที่จุดๆๆๆอะไรก็ว่าไปเขียนเอาเองนะคะข้อ 5 กับข้อ 6 ครูเฉลยไปหมดแล้วเนี่ย4ข้อ ต่อไปหลังจากเรียนอันนี้เสร็จก็คือหมายความว่าเราเนี่ยได้จบเนื้อหาเรื่องของพืชดอกไปแล้วนะคะ พอจบเนื้อหาปุ๊บนักเรียนก็ต้องไปทำแบบฝึกหัดท้ายบท แบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องนี้ง่ายมากเลย มีแค่2ข้อเอง ครูให้ข้อละ5คะแนนเลยนะคะ ข้อละ5คะแนน ข้อที่1 ข้อที่2 ข้อละ5คะแนน รวมเป็น10คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนจะมีคะแนนทั้งหมด16คะแนน หน้า 80 81 เนี่ย 6 คะแนน ส่วนแบบฝึกหัดท้ายบทครูให้10คะแนนนะคะ รวมเป็น16คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนกลับไปตั้งใจทำการบ้านทำงานให้ดีนะคะ แล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาด้วย เพราะใครส่งช้ากว่ากำหนด ไม่มีโอกาสได้เต็มเลย ครูหักคะแนนตลอดเห็นไหมคะ ครูก็จะตรวจแล้วก็บอกด้วยว่าคนนี้ส่งช้า คนนี้ส่งเร็ว คนนี้ส่งทันเวลา มีคะแนนให้ เพราะฉะนั้นกรุณารักษาเวลาในการทำการบ้านด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ